ก็ตามที่ อาร์ เอ็ม ของ กับผมได้กล่าวไปแล้วนะ ว่า วันนี้ขอแถลงข่าวขอความ ยุติธรรมต่อสื่อทุกฉบับยุติธรรม ต่อ ผู้บริหารบ้านเมืองนะฮะ โรงแรม เจ บี นะฮะ ก็ได้มีการ ขายทรัพย์ตัวนี้ไปส่วนเรื่อง แล้วก็วันที่ยี่สิบสาม มีการโอนทรัพย์ ยี่สิบสามตอนบ่าย พาพากองกำลัง ห้าหกสิบคนมา ยึด เข้าไปในกองบัญชี แล้วก็ไล่ แขกที่มาพัก ออกหมดทั้งโรงแรมแล้วก็ คล้อง คล้องโซ่ไม่ให้คนนอกคนในเข้า ช่วงแรกก็ ไม่ให้คนนอกเอ้ยคนในออกด้วย ตอนหลัง ก็ไล่แขกทุกคนออกหมดเลย นะฮะ ดังนั้นเอกสารสิทธิ์ต่างๆผมจะว่าการเป็นไปมายังไงผมขอให้ นี่เป็นผู้ อ่านแถลงข่าว
ครับไปครับขอบคุณครับ ตามที่คุณอัครเดชกล่าวนำนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารนะครับเอ่อเป็นเจ้าของบริษัท Southern Hotel Management ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงแรม เจ บี หาดใหญ่นะครับ บริษัทดังกล่าวได้เช่าโรงแรม เจ บี เนี่ยมาจากธนาคาร ธนาคารฐานไทยนะครับใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณเก้าปีแล้วนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยทางธนาคารฐานไทยเนี่ยก็ได้ขายโรงแรม เจ บี เนี่ย ให้กับผู้ซื้อรายใหม่ นะครับ เพราะนั้น ภาระสิทธิต่างๆที่ยังคงมีต่อเนื่องระหว่างบริษัท Southern Management โดยคุณอัครเดช กับฐานไทยก็ดีซึ่งอันนี้คุณอัครเดชได้ได้ฟ้องธนาคารฐานไทยเรื่องคำมั่นสัญญาในการซื้อขายโรงแรมให้กับบุคคลอื่นไว้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ส่วน ในข้อกฎในข้อกฎหมายที่ขณะนี้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมตามที่คุณอัครเดชได้พูดถึงเนี่ยนั่นหมายความว่า หลังจากที่ธนาคารฐานไทยในฐานะผู้ให้เช่านะครับได้ขายทรัพย์ตัวนี้ให้กับบุคคลอื่นนะครับสิทธิการเช่าย่อมตกไปอยู่กับผู้ซื้อโรงแรม เจ บี ด้วย นะครับ ถึงแม้ว่าสัญญาเช่าเนี่ยซึ่งทำไว้เมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะ จะ expire ไปผมขอใช้คำขอใช้ภาษาอังกฤษคำนี้นะครับเพราะว่าสัญญาที่ทำไว้เนี่ย ได้หมดไปเมื่อห้าปีที่แล้วแต่นะครับแต่คุณอัครเดชบริษัท Southern Management เนี่ยนะครับได้ชำระค่าเช่า จนถึงปัจจุบันไม่เคยขาด เพราะฉะนั้น ตามข้อเท็จจริงทั้งหมดนั่นหมายถึงสัญญาเช่าดังกล่าวยังสมบูรณ์อยู่ในฐานะผู้เช่า ที่ เช่าโดยปราศจากสัญญานะครับสัญญาที่ expire ไปนะครับในฐานะผู้เช่าเนี่ยคุณอัครเดชยังมีสิทธิการเช่าการครอบครองโรงแรม เจ บี การครอบครองทรัพย์สินต่างๆการบริหารจัดการโรงแรม เจ บี ต่างๆเนี่ยอยู่เต็ม ตาม นัยยะของสัญญาครับคุณอัครเดชตามที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่า เป็นการที่แกมีสัญญาเช่าเนี่ยนะครับแกก็ยังมีสิทธิ์ มีภาระตามสัญญาเช่าอยู่ขณะนี้การแกได้ต่อสู้โดยนะครับฟ้องธนาคารทหารไทยในเรื่องคำมั่นสัญญา
ครับ
ที่ปรากฏอยู่ในสัญญาว่านะครับการจะขายผู้ใดก็ดีนะครับต้อง เอ่อแจ้งให้ทางคุณอัครเดชทราบนะครับมีสิทธิ์ที่จะซื้อโรงแรมนี้ในราคา ในราคาที่ผู้เสนอเนี่ยเสนอเข้ามา
ครับ
คือผู้ง่ายๆมีสิทธิ์ซื้อก่อน ในราคาเท่ากันกับที่คนอื่นเสนอมานะครับอันนี้เป็นคำมั่นในสัญญาฉบับ ฉบับแรก
ทางธนาคารได้ได้เสนอเสนอให้ซื้อในราคาเท่าไหร่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่า ไม่คือว่าตามสัญญาอย่างว่าใคร
ครับ
ผมมีการประมูลหรือไม่มีผมไม่ไปก็ได้
ครับ
แต่ว่าใครประมูลได้อย่างเอาเนี่ยที่เขาประมูลได้เนี่ยสี่ร้อยหกสิบล้าน นะฮะตาม
เจ็ดร้อยที่เขาบอกเจ็ดร้อยล้าน
ไม่ใช่ฮะสี่ร้อยหกสิบล้าน
ข้อเท็จจริงคืออะไรฮะ สี่ร้อยหกสิบล้านครับ
ฮะตามเอกสารธนาคารสี่ร้อยหกสิบล้านที่เขาบอกว่าเขาประมูลได้เจ็ดร้อยล้าน ครั้งแรกที่เขาให้ข่าวไปนะฮะเจ็ดร้อยล้านแล้วก็จะซ่อมแซมอีกสองร้อยล้านเป็นเก้าร้อยล้านใช่ไหมฮะที่ผมทราบข่าว
ครับ
นะฮะแต่อันที่จริง
ตรง
เป็นสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้าน
ครับ
นะฮะนะฮะตัวเลขสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้าน
ครับ
พอได้เสร็จเนี่ยธนาคารตามหลักการ
ครับ
ต้องแจ้งนายอัครเดชธนาคาร จะขายทรัพย์ตัวนี้ไปแล้วนะในราคาสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้าน ถ้านายอัครเดชมีความประสงค์ที่จะซื้อนายอัครเดชต้อง จ่ายสูงกว่านี้